วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องภาษาเห็นไหม อย่างบาลีเนี่ยคำว่าสังขาร สังขารเนี่ยพวกเราจะคิดว่าร่างกายคนส่วนมากเห็นไหม อ่า อ่าในภาษาบาลีเรียกว่าสังขาร สังขารา ฮะ แปลว่าถ้าพูดภาษาไทยภาษาบ้านเราเนี่ยว่า ความคิดปรุงแต่ง เรียกว่าสังขาร เข้าใจไหม เหมือนพระสิ้นคิดนี่มีคนถามมากทำไมต้องเป็นพระสิ้นคิด อ่าไม่ต้องระวังก็ได้บอกว่าหลวงตาสิ้นคิดอย่างเงี้ยหลวงตาไม่ฟ้องหรอก นะเพราะว่าหลวงตาสิ้นคิดเนี่ยหลวงตาตั้ง ตั้งนานแล้ว นะคำว่าสิ้นคิดเนี่ยก็คือ สิ้นแห่งความเป็นอิสระจากสังขารนั่นเอง นะอิสระจากความคิดปรุงแต่งนั่นเอง ในความหมายในยธรรมะแต่ถ้าไปพูดในไอ้สิ้นคิดอย่างเงี้ยเขาก็จะโกรธกันเห็นไหมถ้าคนธรรมดา แต่ถ้าบอกว่าหลวงตาเป็นพระสิ้นคิดเนี่ยไม่โกรธเลยเพราะว่าเราเป็นพระสิ้นคิด ฮะจำไว้ มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรอก แต่มันมีนัยยะความหมายของของธรรมอยู่ นะ อ่าคำว่าสิ้นคิดสิ้นกูสิ้นกรรมเนี่ยเนาะ อ่าเพราะฉะนั้น อ่าทุกวันนี้คนเรา มันทุกข์เพราะความคิด ยิ่งคิดมากก็ยิ่งทุกข์ จำไว้ยิ่งวุ่นวาย นะ มันไม่สงบหรอกไปนั่งอยู่ ภูเขาไปนั่งอยู่ในถ้ำถ้ามันคิดอยู่ไม่มีทางสงบได้เลย จำไว้ อ่าไม่มีคำว่าอุเบกขาธรรมจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าคิดอยู่ นะ แล้วก็จะอธิบายว่าหลวงตาว่าการการการเข้าฌานเนี่ย อ่ะ อ่าไม่มีสติ นะ หลวงตาไม่ได้พูดถึงว่าฌานสี่นะ ฌานสี่นี้หลวงตาเรียกว่ามีสติ คือเขาเรียกอรูปฌานหนึ่งสองสามสี่มีสติรู้อยู่แต่การเข้าฌานเนี่ยมันไม่มีสติแม้แต่ลมหายใจก็ไม่มี ฮะ มันเหมือนหลับเลย เข้าใจไหมมันถึงไม่เกิดปัญญาไง นี่แสดงว่าไม่รู้เรื่อง นะ การเข้าถึงฌานสี่เขาเรียกทรงฌานเจริญฌานมีสติรู้อยู่ อย่าปัญญาอ่อน นะ นี่คนไม่เคยฝึกไม่เคยเข้าสมาธิไม่เคยเข้าฌานจะไม่รับรู้เรื่องพวกนี้เลย การเข้าฌานเนี่ยจำไว้แม้แต่เข้าไปถึงอรูปฌานหรือเรียกว่าสมาบัติเนี่ยยิ่งไม่มีสัญญาเห็นไหมดับสัญญาด้วย มันจะมีสติได้ยังไงถ้ามีสติอยู่เข้าไม่ได้ เพราะมีตัวรู้ขวางอยู่ จำไว้ ฮะไม่มีเจตนามันจะว่างปุ๊บเข้าไปเลย จำไว้ถ้ามีสติเจตนาจะเข้าไปอยู่ไม่มีทาง จำไว้ เราพูดกันด้วยหลัก แล้วก็ของจริงด้วย แต่การเจริญฌานสี่ทรงฌานอยู่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ยมีสติรู้อยู่ อันนี้เรียกว่าเจริญฌานเจริญสติ เข้าใจไหมเหมือนอานาปานสตินี่มีสติรู้อยู่จากนั้นจะเรียกอานาปานสติเหรอ ฮะ นี่นะ จำไว้นะ การเข้าฌานเนี่ยแม้แต่นั่งหลับปั๊บไปเนี่ยลืมตาขึ้นมันเป็นหลายวันแล้ว แต่ความรู้สึกที่คนนั่งอยู่เนี่ยแค่ลืมตาขึ้นไม่กี่นาที แต่ความรู้สึกเข้าไปเนี่ยเพราะมันไม่มีรู้อะไรเลยเนี่ย ฮะ จำไว้นะ การเข้าฌานเนี่ยเหมือนนอนหลับเลย ฮะยิ่งกว่าหลับอีกถ้าพูดถึงอุปมาใกล้ๆใกล้เคียงกันเลยนอนหลับเนี่ย แล้วมึงหายไปไหนล่ะตอนมึงหลับ ฮะ เสียงก็ไม่มี กลิ่นก็ไม่มีขนาดหายใจอยู่เนี่ย เอาขี้ไปใส่นี่ก็ยังไม่รู้สึกตัวเลย ฮะถ้าหลับนะหลับสนิทนะ ไอ้ฝันอยู่แสดงว่าหลับยังไม่สนิท จะบอกให้ ตามรู้ตามรู้การฝึกกรรมฐานนี่ท่านท่านฝึกตามรู้ตามรู้ไม่ใช่พูดพล่อยๆธรรมะไม่ใช่เรื่องพูดเล่น จำไว้